สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะคะ ลองฝึกทำโจทย์ดูเนาะ เกี่ยวกับพลังงานจลน์นะคะ เฉลี่ยของแก๊สใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวขอทบทวนก่อนนะคะ สูตรนะคะ พลังงานจลน์เฉลี่ย อี เค bar นะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสอง เค บี ที เนาะ อ่ะ และนี้ก็คือหัวใจของมันเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ มันก็ยังมีสมการเกี่ยวกับจำนวนโมเลกุลอะไรต่างๆด้วยนะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็ เนื่องจากว่าข้อนี้มันไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่ามันก็มีเกี่ยวกับอุณหภูมิอะไรเงี้ยเป็นหลักเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็เราก็ใช้แค่นี้พอนะคะ จริงๆมันมีอีก อีกสูตรหนึ่งด้วยนะ แต่ครูไม่ได้เน้นนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า A กับ B เนี่ยเป็นแก๊สอะตอมเดี่ยวนะคะ ก็คือใช้ สามส่วนสองนี่แหละ แต่ถ้าเป็นแก๊สอะตอมคู่ก็จะเปลี่ยนเลขสามเป็นเลขห้าถูกไหม เช่นแก๊สออกซิเจน ไฮโดรเจน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นแก๊สหลายอะตอมก็จะเปลี่ยนเลขสามเป็นเลขหกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเช่นโอโซนนะคะ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าเราเน้นแก๊สอะตอมเดี่ยวอยู่แล้วนะ โดยในที่นี้เนี่ยเขาบอกมีมวลเท่ากันนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็เท่ากันด้วยเนาะ มวลก็เป็นมวลในหน่วยกิโลกรัมนะ ซึ่งครูก็จะใช้เป็นตัว M เล็กนะ นะ แล้วก็อุณหภูมิสัมบูรณ์ อุณหภูมิเท่ากันเลยนะคะ T คงที่นะ แต่มวลโมเลกุลนะคะ ของแก๊ส A น้อยกว่าของ B เนาะ มวลโมเลกุลครูจะให้เป็น M ใหญ่นะ ข้อมูลที่เรามีนะ เขียนให้หมดนะ มวลโมเลกุล M ใหญ่ของ A น้อยกว่าของ B นะ เขียนอย่างนี้เนาะ ให้เราเปรียบเทียบนะคะ พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊ส A กับ B เนาะ ในเมื่อมันเป็นแก๊สอะตอมเดี่ยวเหมือนกันเนาะ แสดงว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยแปรผันตามอุณหภูมิสัมบูรณ์นะคะ ก็คือในหน่วยเคลวินนั่นเอง อ่ะ ตัวนี้ ดังนั้นข้อกอไก่เนาะ เขาถามว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยของ A กับ B ใครมากน้อยกว่ากันให้เปรียบเทียบนะ เราก็จะตอบได้เลยว่า อี เค ของ A ย่อมเท่ากับ อี เค ของ B เลย เพราะ อุณหภูมินะคะเท่ากันนะคะอ่า เนาะ อุณหภูมิเท่ากันนะคะ พลังงานจลน์เฉลี่ยก็เท่ากันแหละเพราะแปรผันตามกันเนาะ อันนี้น่าจะตอบได้ส่วนขอไข่ พลังงานจลน์เฉลี่ย ทั้งหมดของแก๊สนะคะ พลังงานจลน์เฉลี่ยทั้งหมดเนี่ย มันก็คือพลังงานภายในนั่นแหละ เนาะ ซึ่งหาได้จากจำนวนโมเลกุลทั้งหมด N ใหญ่ คูณกับ พลังงานจลน์เฉลี่ย อี เค bar นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือถ้าอยู่ในระบบปิด พลังงาน ภายในอยู่ก็แปรผันตามอุณหภูมิอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นระบบเปิดด้วยเนี่ย U ก็จะแปรผันตามทั้ง N แล้วก็ T นะคะ อ่าก็จะแปรผันตามสองส่วนเลย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย แสดงว่า มันต้องเป็นระบบเปิดแน่เลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับ พวกมวลโมเลกุลอะไรพวกเนี้ย อ่า ซึ่งนักเรียน ก็น่าจะรู้นะคะ เดี๋ยวทบทวนนิดหนึ่งนะคะ พวกจำนวนโมเลกุลนะคะ จำนวนโมเลกุลทั้งหมด N ใหญ่ มันก็จะมีค่าเท่ากับ จำนวนโมล N เล็กคูณด้วยเลขอะโวกาโด เอ็น เอ อย่างนี้ถูกไหม อืม แล้วมันสัมพันธ์ยังไงกับพวกมวลโมเลกุลแล้วก็มวลเป็นกรัม สัมพันธ์เพราะว่าจำนวนโมล N เล็กมันก็คือมวลเป็นกิโลกรัม หารด้วยมวลโมเลกุล M ใหญ่ถูกไหม นี่ ความหมายก็คือ ถ้ามีมวลเท่ากัน M เท่ากัน M เล็กเท่ากัน เลขอะโวกาโดก็คงที่ เหมือนกัน นั่นหมายความว่า จำนวนโมเลกุล N ใหญ่ ย่อมแปรผกผันกับมวลโมเลกุล แสดงว่าข้อมูลที่เรามี มวลโมเลกุล A น้อยกว่ามวลโมเลกุล B นั่นย่อมหมายความว่า จำนวนโมเลกุลของ A ย่อมมากกว่าจำนวนโมเลกุลของ B อ่าเพราะมันแปรผกผันกันถูกไหมคะ ดังนั้นเขาถามเราว่าให้เราเปรียบเทียบ พลังงานภายใน A กับ B ใครมากน้อยกว่ากัน เราน่าจะตอบได้ เพราะฉะนั้น ยู เอ ย่อมมากกว่า ยู บี เพราะ พลังงานภายในมันแปรผันตาม N และกับ T แต่เนื่องจากข้อนี้ T มันคงที่ มันจึงแปรผันตามกับ N ดังนั้น เอ็น เอ มันมากกว่า เอ็น บี พลังงานภายในของ A ก็ต้องมากกว่าของ B แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นคำตอบนะคะ ข้อนี้เนาะ ก็เปรียบเทียบกันได้นะ นี่นะ นี่เป็นคำตอบนะ นี่ของทั้งสองข้อ อ่ะ อันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ ข้อเดียวพอ